สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าซิกิเบริกิสไตน์ผู้อำนวยการฟุตบอลคนปัจจุบันของสโมสร เตรียมก้าวลงจากตำแหน่งเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สิ้นสุดลง และจะเป็นทางฮูโกวิอาน่าเข้ามารับหน้าที่แทน หลังจากที่เบริกิสไตน์ทำงานบริหารทีมเรือใบสีฟ้ามามากกว่า สิบ ปีซิกิเบริกิสไตน์ถือเป็นผู้ปิดทองหลังพระท่ามกลางความสำเร็จของแมนซิตี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างแท้จริง โดยเจ้าตัวมีความสัมพันธ์อันดีกับเป๊ปกัวร์ดิโอลามาตั้งแต่สมัยค้าแข้งด้วยกันที่บาร์เซโลนาก่อนจะเป็นหนึ่งในเสียงสำคัญที่ทำให้เป๊ปกัวร์ดิโอลาได้เข้ามาคุมทีมเรือใบสีฟ้าจนช่วยกันกวาดแชมป์มากมายนับไม่ถ้วน เบริกิสไตน์ยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังดีลสำคัญหลายๆดีลที่ทำให้แมนซิตี้ค่อยๆเสริมทัพจนก้าวขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำของโลกในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างแฟร์นันดินโญ เควินเดบรอย โรดี้ แบร์นาโดซิลวา แอดซอน คาร์วอเกอร์ ราฮิมสเตอร์ลิง รูเบนดิอาร์ จอห์นสโตน ก็ล้วนแต่เป็นผลงานของเบริกิสไตน์ทั้งสิ้น การประกาศอำลาของเบริกิสไตน์น่าจะส่งผลต่อโครงสร้างภายในของแมนซิตี้ไม่มากก็น้อย รวมถึงสิ่งที่น่าจับตามองต่อไปก็คืออนาคตของเป๊ปกัวร์ดิโอลาที่สัญญากำลังจะหมดลงในอีกไม่ช้า ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าหลังคนรู้มืออย่างเบริกิสไตน์ไม่ได้ทำงานอยู่ร่วมกันแล้วนายใหญ่ชาวสเปนจะตัดสินใจอย่างไรต่อไป มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเดอะแอตแลนติกสื่อเจ้าดังรายงานว่าสโมสรแมนซิตี้ไม่ปิดโอกาสดึงมิเกล อาร์เตต้ามานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมแทนเป๊ปกัวร์ดิโอลาที่อาจจะอำลาทีมในเร็วๆนี้ อนาคตของนายใหญ่ชาวสเปนยังอยู่ในความไม่แน่นอนจากสัญญาที่จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไม่ออกมายืนยันว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่หลังจากคุมทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าฮูโกวิอาน่าที่เข้ามารับหน้าที่ผู้อำนวยการฟุตบอลแทนซิกิเบเรกิสไตน์ที่จะอำลาทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้ จะดึงเอารูเบนอาโมริมตามมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อนั่งเก้าอี้กุนซือหากเป๊ปกัวร์ดิโอลาอำลาสโมสรโดยจากรายงานของ The Atlantic ระบุว่าเรือใบสีฟ้าก็ไม่ปิดโอกาสที่จะดึงเอามิเกล อาร์เตต้ามาคุมทีมหลังเคยทำงานอยู่ในฐานะมือขวาของเป๊ปกัวร์ดิโอลาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมมาแล้ว อย่างไรก็ตามคงเป็นเรื่องยากเนื่องจากปัจจุบันอาร์เตต้ากำลังไปได้สวยกับอาร์เซนอลและการย้ายข้ามฟากมาอยู่กับคู่แข่งแย่งแชมป์อย่างแมนซิตี้น่าจะเป็นการทำร้ายจิตใจฝั่งปืนใหญ่มากเกินไป มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาบรูโน่ เฟอร์นันเดส กัปตันทีมแมนยูออกโรงสนับสนุนรูเบน อาโมริม กุนซือของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนเต็มที่หลังเจ้าตัวตกเป็นข่าวลือกับแมนซิตี้แมนซิตี้ทีมแชมป์ premierleague ถูกเผยว่ากำลังมองหาทางหนีทีไล่หากเป๊ปกัวร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนนี้ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาที่จะหมดลงในซัมเมอร์หน้า หลังจากซิกิเบริกิสไตน์ผู้อำนวยการฟุตบอลร่วมชาติประกาศอำลาทีมเรือใบสีฟ้าหลังจบซีซั่นนี้ ซึ่งทำให้อาโมริมที่เคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลถูกโยงกับทีมเอติฮัดสเตเดียมต่อกรณีของนายใหญ่ชาวโปรตุเกสวัย สามสิบเก้า ปีบรูโน่ เฟอร์นันเดสออกโรงสนับสนุนให้รับตำแหน่งดังกล่าวแม้ทั้งสองจะไม่เคยร่วมงานกันเนื่องจากกองกลางวัย สามสิบ ปีย้ายมาค้าแข้งกับผีแดงก่อนที่อาโมริมจะย้ายมาคุมทีมสปอร์ติ้งลิสบอนโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้กล่าวเอาไว้ว่านับตั้งแต่อาโมริมเข้ามาคุมสปอร์ติ้งพวกเขาก็เป็นทีมที่ดีขึ้น พวกเขามีฟอร์มที่เสมอต้นเสมอปลายและเซ็นสัญญากับนักเตะได้อย่างถูกต้อง พวกเขามีการเตรียมความพร้อมที่ดี การพาทีมสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ไม่ใช่เรื่องง่าย สปอร์ติ้งไม่ได้แชมป์ลีกมานาน ยี่สิบ ปี และอโมริมย้ายมาพาทีมคว้าแชมป์สองหนแล้ว มันแสดงให้เห็นถึงการทำงานที่ดี หากเขาย้ายมาคุมทีมในอังกฤษ สเปน หรือที่อื่นๆ คุณไม่มีทางรู้คุณจะไปถึงไหน แต่ผมมั่นใจว่าคุณสมบัติของเขามีอยู่พร้อมอย่างที่ทุกคนได้เห็น บรูโน่ เฟอร์นันเดส กัปตันทีมของแมนยูกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เอเดอร์สันยืนยันว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้รับข้อเสนอที่ไม่ธรรมดาจากสโมสรในซาอุดิอาระเบีย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจอยู่กับแมนซิตี้หลังได้พูดคุยกับเป๊ป กัวร์ดิโอลา นายด่านชาวแซมบ้าตกเป็นข่าวย้ายสู่ซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยมีทีมอย่างอัลอิติฮัดและอานาเซอร์ต้องการตัวเขา โดยเอเดอร์สันเปิดเผยว่าเขาได้รับข้อเสนอที่ไม่ธรรมดาจริงๆจากซาอุดิ แต่การพูดคุยกับกัวร์ดิโอลาหลายต่อหลายหนทำให้เขาตัดสินใจอยู่กับแมนซิตี้ต่อ โดยเอเดอร์สันได้กล่าวเปิดใจเอาไว้ว่ามันมีข้อเสนอยื่นเข้ามาจริงๆนะ เป็นข้อเสนอที่มีน้ำหนักมาก เพราะมันเป็นข้อเสนอที่ไม่ธรรมดา ผมได้พูดคุยกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาอย่างนับครั้งไม่ถ้วน และหนึ่งในนั้นก็เป็นการพูดคุยที่สำคัญ แต่จากสิ่งที่เขาบอกกับผม การการันตีความก้าวหน้าและวิวัฒนาการที่ผมมีระหว่างอยู่กับเขา ทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งสำคัญต่อการอยู่กับแมนซิตี้ต่อไป เอเดอร์สันนายด่านชาวแซมบ้ากล่าวเปิดใจ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ